เสร็จแล้วนะคะ น้องหมาสามตัวบ้านเดียวกันนะมาอาบน้ำตัดขนนะคะสองตัวนี้พี่ช่างบอกว่าน้องเริ่มเป็นผิวหนังแล้วนะ ก็เลยตัดสั้นให้นะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบค่ะกลับบ้านได้ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนทรงบูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ
น้องหมาปอมนะครับสามตัว อันนี้น้องค่อนข้างขี้กลัวนะแต่นั้นไม่ยอมออกจากกรงเลยดู น้องเล็บยาวแล้วนะครับ หันดูใกล้หน่อยเล็บน้องเห็นไหม ซูมก็ได้ครับ เล็บน้องยาวนะนะขี้กลัวด้วย ไม่ยอมไม่จับตัวเลยนะ เดี๋ยวจะตัดเล็บให้นะครับ เพราะว่าเล็บน้องยาวแล้ว ตัวนั้นน่ะม้วนเข้าเลยนะ กลัวว่าเล็บจะจิกโคนนิ้วของน้องนะครับ นี่อันนี้ก็ยาว โอเค เดี๋ยวอาบน้ำตัดขนตัดเล็บเช็ดถูให้กับน้องครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ
ชิวาว่านะคะ มาอาบน้ำตัดขนเหลือหนึ่งเซนทั้งตัวนะ แต่ว่าน้องค่อนข้างดุนะคะแต่น้องก็เป็นชิวาว่าที่เป็นตัวเล็กที่ที่ตกใจง่าย เออดุด้วย เรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
น้องปอมนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องเล็บจิกนะครับ เห็นไหม เล็บ เล็บโค้งเข้ามาจิกอยู่ที่โคนนิ้วของตัวเองนะครับ ทำให้เกิดแผลอักเสบ อันนี้เดี๋ยวเรา เราตัดเล็บออกไปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ยาไปให้ด้วย ยังมีเลือดซึมๆ มีหนองซึมๆออกมาอยู่บ้างนะครับ ลักษณะก็คือเล็บนะครับ ในส่วนที่เราตัดออกไปแล้วเนี่ย มันจะโค้งกลับมาจิกตรงบริเวณโคนนิ้วของตัวเอง แล้วก็จะมี อ่า ผื่นแดงผื่นคันนะครับ หลายจุดเลยทีเดียวนะ พี่ช่างอาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรแช่ให้แล้วนะครับ จะได้ลดผื่นแดงผื่นคันให้ด้วย อันนี้ก็โค้งนะ แต่ว่าไม่ได้จิกเข้าโคนนิ้วของตัวเอง เป็นนิ้วติ่งนะครับ ขาหลังเห็นไหมครับ ธรรมดาแล้ว นิ้วของสุนัขขาหลังเราจะมีแค่สี่นิ้ว อันนี้เป็นนิ้วพิเศษนะครับ เพิ่มขึ้นมาเรียกว่านิ้วติ่ง มันไม่มีกระดูกนะครับ แต่ว่าก็จะมีเล็บมีองค์ประกอบนะครับ ครบ แล้วก็เล็บก็จะยาวออกมาเรื่อยๆ เราต้องระวังนะครับ ถ้าเล็บยาวเกินเนี่ย มันก็จะโค้งกลับมาจิกที่โคนนิ้วทำให้เป็นแผลอักเสบได้ ควรจะหมั่นตรวจสอบแล้วก็ตัดเล็บให้น้องสั้นอยู่เสมอนะครับ ครับ
นี่นะคะ ตอนนี้พี่ช่างก็กำลังแต่งขนรอบสุดท้ายก่อนส่งนะคะ อาบน้ำกันแล้วนะ ตัดขนให้แล้วตอนนี้เสร็จแล้วนะ นอนเลยสบายมาก ค่ะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ กลับบ้านได้ ยัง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 ไม่กลับเพิ่งกลับแปรงก่อน แต่นี้น้องค่อนข้างขี้กลัวนะคะพี่ช่างก็ ตัดไปต้องระวังไปนะระวังน้องงับงับงับ ค่ะ ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าเสร็จแล้วน้องๆจะเป็นยังไงนะ เสร็จแล้วนะคะน้องหมาสามตัวบ้านเดียวกันนะมาอาบน้ำตัดขนนะคะ สองตัวนี้ พี่ช่างบอกว่าน้องเริ่มเป็นผิวหนังแล้วนะก็เลยตัดสั้นให้นะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะกลับบ้านได้